สวัสดีครับ ก็ พอดีทำติดมืออยู่หลายๆใช้คำว่าหลายๆตัวนะครับ อย่างคันนี้ก็กำลังจัดทรงอยู่เนาะพอดีเมื่อกี้มีน้อง ก็คือแฟนคลับนี่ครับถามมาว่า พอดีสั่งเฟืองนะครับสั่งเฟืองของเจ้าตัวเฟืองตัวเฟืองสเปอร์กลางนะครับ ของ Shockwave แล้วก็เฟืองมอเตอร์ไปนะครับซึ่งเฟืองมอเตอร์ถ้าเป็นเฟืองเดิมของเขาเนะมันเป็นเฟืองพลาสติกนะครับ ผมก็เลยเอาเฟืองของตัว พวก รถ drift นะครับที่เป็นฟันเบอร์เดียวกัน ส่งให้ไปนะครับตอนนี้ปัญหาก็คือ ขอคำแนะนำว่าเปลี่ยนยังไงนะครับผมก็ ไหนๆก็ จะแนะนำเนาะก็ขออนุญาต ลงคลิปแนะนำทุกท่านเลยนะครับที่ไม่เคยเปลี่ยนเนาะ แกะ cover ออกมาแล้วครับของเจ้าตัว Shockwave นะครับ Kasemoto Shockwave หรือว่า Kasemoto Upra นะครับมันจะใช้ชุดเกียร์ตัวเดียวกันนะครับ แกะออกมาอย่างนี้เลยนะ ครับมันก็มีฝาครอบ cover แกะน็อตมันออกมาครับ ปึ๊บแกะมาเราก็จะเห็นเฟืองนะครับ2ตัวนะครับส่วนมากที่มีปัญหาก็จะเป็นเจ้าตัว เฟืองมอเตอร์เฟืองเล็กตัวนี้นะครับวิธีเอาเฟืองออกนะครับง่ายๆเลยถ้าเป็นเฟืองใหญ่นะครับก็ยังมีแผ่นปริ้นนะครับ ก็ หาอะไรเหล็กแหลมๆก็ได้นะครับเสียบแล้วก็งัดออกมา ครับค่อยๆงัดออกมานะครับไม่ต้องรีบนะครับ พวกนี้มันเป็นปริ้นล็อกเฉยๆนะครับงัดแล้วก็ดึงมันออกมา นี่คือเอาทีละอันนะจะได้ไปด้วยกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตใช้ไขควงเล็กผมกัน อย่างนี้เลยนะครับงัดออกมาอย่างนี้เลยครับงัดปึ๊บ ปึ๊บ ผม พอดีอะไร WPR ผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ดึงมันออกมาเลยนะครับมันดึงออกมาได้เลยนะสำหรับเจ้าตัว ค่อยๆงัดมันออกมานะครับ มันจะค่อยๆออกมาเลยนะ พวกนี้ฟันเดิม79ฟันนะครับค่อยๆงัดออกมาไม่ต้องรีบร้อนนะครับอันนี้คือ เวลาถอดเฟืองเนาะเฟืองใหญ่นะ ชึบ เห็นไหมครับถอดออกมาอย่างนี้เลยนะครับ จะมีปิ้นอีกตัวหนึ่งนะครับกันเพื่อไม่ให้เฟืองสไลด์นะครับ ออกมาปุ๊บผมวางไหนดีเอาวางตรงนี้คราวนี้ไอตัวเฟืองเล็กนะครับ เฟืองเล็กเป็นแค่เป็นบูทอัดเข้าไปเฉยๆนะครับไม่ต้องมีอะไรมากเลยครับงัดเขาขึ้นเลยครับ จึ๊บ เห็นนะครับ งัดขึ้นนะครับงัดขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ชึบ ถอดออกมาแบบนี้เลยนะครับมันก็ยังมีบ่าให้พอดีนะครับ คราวนี้เวลาเราจะเปลี่ยนเนาะ ผมขออนุญาตพอเปลี่ยนปุ๊บก็คือเอาของใหม่ตัวนี้สมมุตินะของใหม่ที่เสียนะครับใส่กลับคืนไปนะครับ จึ๊บกดเข้าไปให้สุด แล้วก็แผ่นปริ้นนะครับที่เราปลดออกนะ เสียบนะครับ พอดีน้องเขาให้ถ่ายรูปให้ผมว่าถ้าถ่ายรูปเดี๋ยวก็ไม่จบขออนุญาตทำเป็นคลิปเลยแล้วกันเนาะ ก็หาครีมนะครับค่อยๆกดนะเดี๋ยวมันดีดไปที่อื่นค่อยๆกดครับ ปึ๊บ นะแค่นี้นะ เรียบร้อยนะครับนี่คือ เฟืองกลางได้แล้วนะครับคราวนี้เฟืองมอเตอร์พอ เดี๋ยวนะเฟืองมอเตอร์เป็นตัวเดี๋ยวหยิบละ เฟืองมอเตอร์ที่ใช้นะครับก็จะใช้ของเจ้าตัว S03 นะครับ ก็เฟืองมอเตอร์ของ S03 เลยก็คือ เจ้าตัวเฟือง รหัส064นี่นะครับตัวนี้ก็ อยู่ที่27ฟันนะครับ ขออนุญาตตัดเลยแล้วกันปึ๊บ ชึบ ผมจะไม่ล็อกนะ ผมจะใส่ให้เป็น เพราะพวกเนี้ยฟันของมอเตอร์กับฟัน ของ ไอ้นี่มันจะเท่ากันครับสังเกตว่ามันจะเป็นร่องเดียวกันนะครับ มันจะเป็นร่องเดียวกันแล้วเวลาใส่นะครับ เนี่ยที่หลายๆท่านใส่นะครับถ้าใส่อย่างเงี้ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าใส่ตรงไปอย่างเงี้ยมันจะใส่ไม่ได้นะครับ เราจะต้องทำการ คลายน็อตมอเตอร์นะครับคลายฐานมอเตอร์นะครับ สไลด์ให้สุดนะครับสุดเลยนะครับสไลด์ลงมาให้สุด นะครับ แล้วก็หัน เข้าฝั่งนี้นะครับดูบ่าของบ่าแกนมอเตอร์เห็นไหม แล้วก็ มันจะมี ตัวล็อกตัวหนอนนะครับให้มันอยู่ฝั่งเดียวกันอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะ จัดฟันให้ตรง เห็นไหมครับ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ จะอยู่อย่างนี้นะผมขออนุญาตถ่ายรูปแล้วก็ส่งให้น้องเขาก่อน <coughs> จะได้ ชึบ มันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ ขยับมอเตอร์หานะครับขยับมอเตอร์หาลองหมุนดู ขยับมอเตอร์อย่าชิดมากนะครับให้มันพอดีพอดีเนาะถ้าชิดมากเดี๋ยวตัวที่เสียก็คือเฟืองกลางนะครับ ค่อยๆตั้งปุ๊บ พอมันได้อย่างนี้ ก็ เอาตัวหนอนล็อกเข้าไปนะครับ แล้วก็ลองหมุนดู จะเห็นว่าจะประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ไม่ยากนะไม่ยากไม่ยากไม่ยาก ครับ ชิดมากก็ไม่ดีนะครับห่างมากก็ไม่ดีนะครับ ให้มันพอดีพอดีฟันนะครับผมโอเคประมาณนี้เราจะมองเห็นว่าถ้าสมมุติว่ามันอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันสามารถดันเข้าไปอีกก็ได้นะครับเราค่อยตั้งตัวหนอนนะครับ เคาะเข้าไปเลย ให้มันพอดีกับ นี่ครับ จะประมาณนี้เห็นนะครับ จะประมาณนี้แล้วก็ล็อกหนอนได้เลยนะครับจะประมาณนี้นะ ชึบ โอเค จบแล้วครับประมาณนี้นะครับขอบคุณครับยังไงเดี๋ยวผมส่งคลิปให้โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ